ดาว แม่สอนกี่ทีแล้วเนี่ยทำไมไม่เชื่อฟังเลยล่ะ ลบออกเดี๋ยวนี้
ตะวัน ตะวัน เห็นยังห้างติดเทรนด์อีกแล้วอะ
ร้านเล็กก็มีค่า คนจนก็มีชีวิต สยามระพีรังแกคนจน
เฮ้ย มีคนด่าร้านพี่ด้วยอ่ะ เอาร้านคนอื่นออก แต่ไม่เอาร้านน้องตัวเองออก ขายก็ไม่ดีแพงก็แพง แต่ยังอยู่ได้
เฮ้ย นี่เอารูปร้านฉันไปแปะด้วยอะ โทสก้อนหนึ่งกินข้าวได้3 จานจ้ะ เฮ้ย เกี่ยวอะไรวะ ไหนพี่ทะเลบอกว่าจะไม่กระทบกับร้านฉันไง
แต่ว่าตะวันว่าพี่เลิกกันเถอะ พี่ดาว พี่ดาวจะพิมพ์ทำไม
อะไรเรา ก็ฉันไม่ผิดไง แล้วร้านฉันก็ไม่ได้เกี่ยวด้วย
ก็พี่ไม่ผิดใช่แต่ถ้าพี่พิมพ์อ่ะ
ไม่ต้องยุ่งตะวันหยุด
พี่จะเป็นคนผิดเองนะ
ตะวันหยุด หยุดตะวันหยุดหยุด
พี่ดาวพอแล้ว
อย่ามายุ่งตะวันหยุด
ดาวตะวันทำอะไรกันเนี่ยทะเลาะอะไรกันลูก
พี่ทะเล ปรับโฉม food court อะไรของพี่เนี่ย คนเข้ามาด่าร้านดาวกันเต็มเลยอะ
ที่เขาโกรธเพราะว่าเขาไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่จัดการให้
เราก็ไม่ต้องไปอ่านด้วยอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็เลิกด่าเอง
จะหยุดจริงเหรอแม่ พี่ดาวเพิ่งไปรีทวิตด่าเขาเมื่อกี้
ดาว แม่สอนกี่ทีแล้วเนี่ยทำไมไม่เชื่อฟังเลยล่ะ ลบออกเดี๋ยวนี้ ดาว ลบออก
แต่ไม่ทันแล้วล่ะแม่ คนก็แคปกันไว้หมดแล้วอะ
150,000มันจะไปพออะไร เราเองก็ทำงานที่ห้างเข้ามาตั้งหลายปี
แล้วป้าจะให้ชีวาทำไงอะ สุดท้ายเขาก็มองเราเป็นแค่ผู้เช่าปะ
และของที่สั่งซื้อมาขายเนี่ยจะเอายังไง แล้วถ้าไม่มีร้านเราจะไปขายของเขาที่ไหน บ้านนี้ก็จะถูกไล่ที่ โอ้ยมันอะไรกันวะเนี่ย
ป้า ป้าทำอะไรอะ
ประเทศนี้มันต้องถูกขับเคลื่อนด้วยการด่า จะให้มันเห็นว่ามันจะรังแกคนจนแบบนี้ไม่ได้อะ
งั้นป้าก็ไปไลฟ์ที่อื่นดิ มาไลฟ์ทำไมตรงพี่ปองอะ
ก็ทำไม ก็ต้องทำให้คนอื่นเขาเห็นสิ เขาจะได้รู้ว่ามันทำให้ใครเดือดร้อนบ้าง
ก็ไหนป้าเคยบอกแล้วไง ว่าจะไลฟ์ขายขนมอย่างเดียวอะ
แล้วถ้าไม่ทำแบบนี้จะทำยังไงอะถ้าร้านแกถูกไล่ออกขึ้นมา แล้วแกจะเอาเงินที่ไหนมารักษาพี่ปองเขา เอาถอยไป ถอยไป
ป้า ป้าหยุด
เงียบไปเลย ไม่รู้ว่าทำไมมันชีวิตมัน ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันนักมันหนาไม่มันเกิดอะไรกับกูเนี่ย บ้านเนี่ยก็อยู่มาเกือบจะ20 ปีกว่าแล้วอ่ะแล้วอยู่ๆมันก็มาไล่ที่ แล้วแค่นั้นไม่พอนะยังหาบ้านอะไรไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยชีวา ร้านเบอร์เกอร์ของเขาอะ ร้านเบอร์เกอร์เขาก็โดนไล่ออกจากห้างอีก คนจนมันไม่มีทางเลือกมากมายนักหรอก แล้วตอนนี้แม่อำก็มีรายได้ทางเดียวอ่ะก็คือขายขนมในร้านเนี่ย แล้วถ้าใครอ่ะ อยากจะช่วยเหลือพี่ปองเขา ก็สั่งของมาได้เลยนะ ชื่อห้างอะเหรอแม่อำบอกไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวชีวาก็จะซวย
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.